สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรายการแปปเดียวชาเลนจ์ นอกนอกจากอะไรวะห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนานเพราะขี้เกียจตัดคลิป
พวกเรากลับมาแล้วครับ
นี่
วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ ทายชื่อนักฟุตบอล ใครทายได้น้อยกว่าเนี่ยครับกินน้ำปลาครับ ไปครับ ไปชมกันเลยครับ
ไปไหนนะ
ไปชม <laughs> ไปชมกันเลยครับ ไปครับ
ผมเป็นคนไทย
ไปครับ
คนใบ้ทำไง
ไป โอ้ย ตีอะ
กีฬา
เออ
เล่น
เอา
มานี่อะไร
เอาอย่างไรมา อย่าเพิ่ง โอ้ยากว่ะ <laughs> ยาก
ครับ
ยาก โอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่น่านะเมื่อก่อนแบบว่า โอ้ข้ามไอ้เหี้ยยากจริงอ่ะ โอ้นี่กองหน้าทีมชาติไทย
ธีรศิลป์
ไม่ใช่
อดิศักดิ์
เออ กองหลังกองหลังกองหลัง
กองหลังอะไรแล้ว
กองหลังท่าเรือ ทีมชาติไทยเหมือนกันดิเก่งอ่ะ คนไทยนี่แหละ
ไม่รู้จักครับ
โอ้โหเยี่ยง่ายเดียวเยี่ย อันนี้เป็นทีม อยู่ใกล้บุรีรัมย์อ่ะ
ไก่บุรีรัมย์ ไม่รู้จัก
โอ้ยเยี่ย ประตูประตูประตูทีมชาติไทย
กวิน
เออ
และถูกคือ
เออตุกไอ้ตุก เอาอันนี้ทีมทีมเล่นดวงใจทีมที่กูเชียร์
เมืองทอง
เออ
เฮ้ย
อันนี้ อันนี้ อะไรนะ ข้าม
ข้ามเฮีย
ประตูทีมชาติไทย
ไอ้ กวินเลยอีกคนสีสีรัก
ไม่ใช่ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่
ใครกัน
อีกคนนึงกินเจ็บไปเลย
ไอ้ฉัตรชัยหรือพงษ์
เออ นั่นแหละ เอาไม่ไปทีมมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป ไม่ไปกัน เออมา นี่ทีมชาติไทยเหมือนกันน้องหน้า
ธีรศิลป์หรือ
เออไม่ง่ายใช่ไหมไอ้เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เอาข้าม
ผมเมื่อยมือเหมือนกันนี่
โอ้โหวันนี้นักเตะแบบว่า ก็มาก็มาแบบเล่นแบบว่าบอลอบตอ่ะเออ
ธีรทร เฮ้ย
อันนี้ทีมที่ ใกล้บ้านเราใกล้บ้าน
กำแพงเพชรสุโขทัย
ไม่ใช่ใกล้เออ
เฮ้ย
โอ้นี่ข้ามนี้อ่ะ อะไรวะ ข้าม ใหญ่วะเนี่ย
เอามาตรงนี้เลยมั้ย
เออ
เมื่อยมือเสร็จแล้ว
อันนี้อันนี้กองหลังโหดๆเลย
ปทุม
ไม่ใช่ โหดๆชอบมากเลยตอนนั้นตอนตอนยุคเมืองทองเลยไม่ชอบว่ะ หมดเลยเฮียหมดเวลา
ได้กี่คะแนน
อาทิตย์ดาวสว่าง
ได้ ได้เจ็ดคะแนนหรือไง
ดูให้ครับดูให้
ใช่ไหม
ไหนครับ
เจ็ดคะแนนครับ
ครับผ่านไปครับ เจ็ดคะแนน มึงง่ายครับมึงง่ายเฮียโคตรยังไง
เอาไว้ตรงโอ๊กอย่างได้ไหมเมื่อยมือไป
เอาโคตรยังไง
ก็เรียนอีกแล้ว บอกเลย
โคตรไหน
อืม
ไหนเด่นอีกไง
เออ
ครับตามผมครับพร้อม อ่า
เฮ้ยมึงจะกดทำไมมันข้ามแล้ว
อืม
โอ้ข้ามมันเงี้ยใครไม่รู้ข้าม
เฮ้ยข้ามขึ้นข้ามขึ้นบนกันเลยเนี่ย
ไอ้นั้นเออนี่นี่อันนี้อันนี้ ไอ้นั้น ไอ้ที่ร้องเพลงไงที่ที่ร้องเพลงไงเคยดูเคยดูมั้ง
หากว่าเจ้าได้ฟังเพลง หากว่าเจ้า อยากให้เจ้าได้รับได้รู้ว่าอายคิดถึง เหมือนเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเจ้าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิ้งสิปา
รัก
ไม่ใช่
สิโรด
ไม่ใช่ ข้ามไปยี่
ข้าม
มีเงยหน่อยที่มองเห็นเออ ไอ้นั่นที่มึงชอบ
ถือว่าสารัต
กองกองกลางกองกลางอีกตัวนึง
สรวัตร
ไม่ใช่อีกตัวนึงที่เล่นดุดุดันดันดุดันเออทุก
ธิติพันธ์
ไอ้นั้นแบ็คซ้าย
เด็กชายธีทร
ไม่ใช่อีกคนนึงทีมชาติเหมือนกัน
ธิติพัฒน์
เออทุกเอ้ยเรื่องว่า ไอ้นี่ไอ้ คล้ายๆเนี่ยนะ
ไปค่ายเฮียอะไรแล้ว
เอาไม่ข้ามข้าม
อ่าเฮ้ยข้ามขึ้นเดียวเลยเฮียเว้ย
จำ จำจำชื่อไม่ได้ เอาให้ข้ามไหมยังไม่ไปเลย มึงมองไม่เห็นเลยกูมองอีก แล้ว
อ๋อ
กองหน้า
ของหน้า
กองหน้าที่ท่าดีใจแบบทหารนะ
อดิศักดิ์
ไม่ใช่ทหารนั่น
จ่าเย็นมงคลทัศไกร
ถูก คนนั้นตัวเตี้ยๆตัวเตี้ยๆไวๆไม่ใช่
สวัสดีเตียธนาทิพย์ ใครเรา
ตัวเตี้ย
ทีมอะไร
เอ้ยจำไม่ได้ข้าม
อืมกูว่าง่าย
ไอ้สโมสร
สโมสร
ใกล้ๆบ้านเราเหมือนกัน
นะครับเรากำแพงเพชรไม่ใช่สโม
อืมไม่ใช่เป็นนกเป็นนกเป็นนก
ฮะเป็นนกพิษโลก
<laughs> บินโลกเองได้ดีกัน
นครสวรรค์
ไม่ใช่บินนกกัน
เป็นนก
นครสวรรค์แล้วอะไรเออถูกไอ้เหี้ย
ชัยนาท
ไอ้นั้น
อะไร
ไอ้ ไปข้าม
มึงก็เกมไอ้เหี้ย
ข้าม เอาไหมข้ามนี่ยังไม่ไปเลย เอาข้ามไหมกูเสียเวลากูดิเสียเวลากูดิ
เด็กใหญ่แล้วมาข้ามไปไงแล้ว เออข้ามไปแล้ว
เออ ไอ้นั่นหล่อๆเป็นตำรวจ
หล่อตำรวจนายบดินทร์
เออถูก ถูกความเออตลอดอี ไอ้เหี้ยมันโคตรข้ามนะ
อะไรดิ
หมดเวลาแล้วมึง
ผมกูได้ซื้อบ้าง นะฮะ
ก็ก็พิษไปพิษไปอีกแล้ว
ซื้อหกวัน
ที่มึงนั่นพิษไปอีกอะสองเอง
ได้เท่าไหร่
พิษไปสองเลยไหม
เออ
ก็ได้สี่เองสี่คะแนน
ซื้อแนวนะมึงอะ
กูได้เจ็ดเลย
ตีพร้อม
มึงก็แพ้เอง เล่นกีตาร์
ไอ้ตานึงตานึง
โอเค
ตานึง
เอ้ยอ่ะ
เอาตานึงครับไปตานึงตอนนี้เออศักดิ์สิทธิ์นำไปหนึ่งหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เออทำไมสองสองในสามกว่าไอ้สองในสาม
เออ เออสองในสาม เอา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 
เล่นอีก
เอา
นี่มันจะมีต่อไป
ข้าม โอ้โห แบบเมื่อก่อนนี่กันหน้าแบบแบ็คขวาหล่อๆอ่ะ
ที่ตังโดอ่าเป็นไงภูมิเซียน
เออ อันนี้อันนี้อันนี้ทีมเป็นทีมสโมสร
อืม
อะไรวะเหนือเหนือ
เชียงใหม่
ไม่ใช่
เชียงราย
เออ ข้าม ยัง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 ไม่ข้ามเลย ยังเหมือนยังไม่ข้ามมันเออ โอ้นี่
อะไรเป็นนักเตะหรืออะไร
ที่ ที่มึงบอกอะแจกแจกอะแจกอะ
เบงคอกดูแบงคอกไอ้เหี้ย
เออข้ามดิไป โอ้ข้าม ข้ามพอกันเลย
เฮ้ยดู กูเล่น
โอ้ยเยี่ยมคำซ้ำไอ้เยี่ยมไอ้ที่แบบตำรวจอะ
นฤบดินทร์
ไม่ใช่เราที่แบบทำท่าดีใจตำรวจอะ
มงคล
เออ
นี่ได้ดึง
เอาครับเมื่อกี้คำมันมีเป็นคำซ้ำเลยแบบมันเดี๋ยวมันง่ายเกินไปครับเลย พอแค่นี้ก่อนครับ
สรุปคะแนน
ไปทำไปทำ ไปสรุปคะแนนกันครับไม่ใช่
ไปทำก่อนดูเลยเทก่อน
ไปทำทำทำใจครับ ไปสรุปคะแนนครับมึงได้อะไร
เอ้ได้เจ๊คะแนน
ได้ เจ็ดคะแนนครับส่วนผมได้แปดคะแนนครับ
สี่คะแนนสี่ ไหนเกมอ่ะสองฟ้า
นี่สองฝาครับนะครับทำโทษน้ำปลาร้าสองฝา
เนี่ยครับ คนคนแพ้ไม่มีสิทธิ์นะครับ
เอา เฮ้ยวะเดี๋ยวเจอเกมหน้า สู้ไปเลยนะหมูเต็มฝาแล้ว
อ๋อโทษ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 
บูดด้วยนี่
ไม่รู้นะอาจจะบอกว่าหลายเดือนเลยจากคลิปนู่นละ คนทีเดียวเลย เป็นไง
โอ้ฝาเดี๋ยวพอ
อีกครึ่งไหม
อ่า
ครึ่งไหม
เฮีย ครึ่งนึกพ่อมึงนี่ดูครึ่งนึงแล้วนี่
ครึ่งเดียวกินครึ่งเดียว
โอ้โห
กินครึ่งเดียว จริง
หมดครับโอ้ ครับสำหรับคลิปนี้พวกผมก็ขอตัว ลาไป ลาไปเลย
นะ ลาไปหลังมั้งไอ้เหี้ย
เฮีย มุยสมมุกสมมุกอี
ไม่มีอะไรก็ลาไปชงมาไม่มีอะไรเลย
อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝาก ถ้าชอบก็กด dislike ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมหรือเป็นวงการ
เปลี่ยนไหมเราไม่เราไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเราไม่ต้องการเหมือนคนอื่นเลย
อ๋ออะไรอะไร เออ
เออถ้าไม่ชอบก็กดแชร์ครับถ้าชอบก็ไม่ต้องกดแชร์ครับไปครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันก็ฝากติดตามชมนะครับพูดมางี้
ไม่พูดอะไรแล้วก็มาเล่นเกมเดียว
ครับสวัสดีครับผม แป๊บไอ้เหี้ยแพ็คแป๊บเดียวครับไปครับ